เฮ้ยเอาเอาเอา
อยู่กับขุนศึก ส.เดชะพันธ์นะครับรวมไปถึงพี่เชษฐ์หัวหน้าค่ายมวยนะครับ
กับผมครับ เสีย
อ่า
เสียหนุ่ยกับเสียเอก
สัมภาษณ์นักมวยก่อนแล้วกันขุนศึก ส.เดชะพันธ์
ครับ
นะครับ เห็นบอกว่าโหเรากำลังฮอตทางภาคใต้เลยจริงไหม
ก็จริงจริงครับ
จริงยังไงฟอร์มหลังเป็นไงบ้างครับ
ก็ห้าไฟหลังก็น็อกน็อกก็สี่ครับแพ้แพ้หนึ่ง
โอ้น็อกสี่ไฟต์เลยเหรอ เราเป็นมวยสไตล์ไหนฮะ
ก็ต่อยหมัดเจาะยางครับ
เจาะยางฟางกระจกมวยบู๊นี่
ใช่ครับ ใช่
ก่อนหน้านี้เราใช้ขุนศึกค่ายอะไรมาก่อน
สุรศรีครับมาก่อน
อ๋อ แล้วก็มาเป็นขุนศึก ส.เดชะพันธ์
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างได้มาชกในรอบปูนเสือครั้งนี้
ดีใจครับ ไม่ไม่เคยได้มามาชกมาหนึ่ง
ตื่นเต้นไหมถามจริง เราไม่ค่อยมาต่อยกรุงเทพเลยนะ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยมาต่อยแบบมวยรอบที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศแบบนี้รู้สึกยังไง
ก็ ตื่นตื่นเต้น
ตื่นเต้นขนาดไหน
ก็ตื่นตื่นเต้นครับ ได้เจอพวกเก่งๆ
เหรอ
ครับ
คือเราเขาเราเห็นเขาต่อยอยู่ไหมไอ้คู่ชกเราอะเหนือธรณีอะเขา
เคยเห็นครับเคยเห็นดูดูอยู่
เคยเห็นตลอดเลยใช่ไหม
ครับ
เออแล้วรู้สึกไง แล้วจับฉลากปุ๊บได้เจอคนนี้เลย
ก็อืมผมไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวแต่แค่ตื่นเต้นประมาณนี้
ครับ ครับ
แต่แต่ในข่าวก็เขียนว่าเขาก็เป็นเต็ง
ใช่ครับใช่
ในกลุ่มนี้นะ
ครับ
อืม
แต่ไม่กลัว
ไม่กลัว
เคยเห็นเขาชกที่ไหนหรือว่า
ที่ช่องเจ็ดอะไรแบบนั้น
ทีวีแหละใช่ไหม อ๋อ
เออ
เออว่ะ
ดูว่าก็มีรูชนะที่เราก็มั่นใจลึกๆของเรา
ใช่ครับ
เออ แล้วตอนแรกอะจับฉลากใช่ไหมจากเนี่ยปุ๊บเข้ามาเป็นตัวจริง แล้วจับอีกทีได้เจอตัวนี้เลยอ่าของแข็งเลย เออ เขาบอกว่าเราเป็นม้ามืดเนี่ยเรารู้สึกไงบ้าง
ก็
พิษ
ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกก็ดีที่ว่าได้เป็นมาหมื่นอะ
อ๋ออ่าแล้วมาอยู่ค่ายพี่เชษฐ์นานยังครับส.เดชะพันธ์
ก็เดือนเดือนนึงแล้ว
เดือนหนึ่งแล้วเหรอก็ซ้อมมาตลอดใช่ไหม
เดือนกว่าแล้ว ครับซ้อมมา
อืมเออเราอยู่สาย A
ถ่ายรูป
เราอยู่สาย A มีเหนือธรณี เพชรตาปีสีเพชร
ใช่ครับ
เราเคยเห็นเขาชกทั้งสามคนเลยไหม
เพชรตาปีเคยเห็นชกครับ แล้วก็ไอ้สีเพชรไม่ไม่ไม่เคยเห็น
สีเพชร อืม
ไม่ไม่ได้ดู
เหรอ เราคิดว่าสสามคนเนี่ยใครคิดว่าเขาเก่งที่สุด
ก็ผมว่าสีเพชรเนี่ย
เอาไม่เคยเห็นเขาเหรอ
ไม่ไม่เคยเห็น
แต่คิดว่าเขาเก่งเหรอ
แต่
ดูดูจากอะไรรูปร่างโงเห้ง
วงในวงในครับ ใช่ครับ ใช่ครับวงใน
เหรอ
หน้าได้
อืม
รูปร่าง
จำชื่อได้ทั้งสามคนไหมที่อยู่ในรอบเราจำได้ทั้งสามคนถูกไหม
อ่ะ
จำได้ครับ
ถ้าให้เลือกอันดับหนึ่งสองสามอยากเจอใครก่อน คือต้องเจออ่ะไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าหนีใครนะ ถ้าให้เราเลือกเองในมุมเราเนี่ย
อืม
อยากเจอใครคนแรก
เออ
เจอเหนือธรณีดีกว่า
ถ่ายไม่ ไม่ไม่เห็นได้
อ่ะจริงเหรอคนที่สองที่อยากเจอ
ครับ อ่าเป็นตาปีครับ
คนที่สามสีเพชร
ก็ได้เจอหมดอะเออ แล้วน้ำหนักตัวเราเป็นไงอ่ะร้อยสิบสองปอนด์เนี่ยมันมันจะทำได้นานไหมอ่ะมันจะทำได้ไหม เพราะว่ามันต้องต่อยนานนะ
ผมทำได้ครับต่อย
ไปปล่อยกิโลครับ
ห้าห้าสิบสี่ครับ
ลดต้องลดประมาณกี่โลร้อยสิบสอง
ร้อยสิบสองลดประมาณ
สามโลสามโล
สามโลก็
สามโล
ครับ
โอเคเนาะ
อย่าเพิ่งสิบสองนี่เต็มเวทไหมครับ
ก็
ก็เต็มแล้วแหละนะ
ก็ลดสามโล ก็ประมาณ
เต็มใช่ไหม
ครับ
แน่นใช่ไหมวิพิกัดนี้
เกือบเกือบเกือบเต็ม
แต่ว่าเดี๋ยวรอบรองรอบชิงเขาอาจจะขยงขยับให้ก็ก็แล้วแต่ทางทางผู้จัดเนาะ
อืม อ่าขยับขยับ ไปร้อยสิบห้า
ครับ
ร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้าประมาณนี้อ่าแต่ว่าไม่ได้กลัวเลย เจอเหนือธรณีตัวตรงตัวเต็งนี่ไม่สนใจเลย
ไม่ครับ
พอบู๊แหลก
เคยชกกรุงเทพไหมครับ
เคยครับอืมร้อยตั้งแต่ร้อยร้อยปอนด์
ตั้งแต่ร้อยปอนด์ที่
อ๋อนานแล้ว ตามหนึ่ง
ที่ราราชดำเนินครับ
ราชดำเนิน กับกับใครครับแพ้ชนะครับ
ชกกับก้องนภาก้องนภาก้องนภาแพ้แพ้คะแนน
เออเมื่อกี้พี่ถามไว้ที่ตอนเราต่อยภูทรเราต่อยมวยระดับไหนมา
ต่อยพวกหนึ่งแสนเจ้านาราอะไรมาเนี่ย
หนึ่งแสนค่ายอะไรครับ
บอเสนคีรีครับ
เจ้านารารัตนพานุ
ใช่ครับ
นี่คือก็ดัง
อ๋อ
ๆ ภาคใต้ไหม
ก็ดังภาคใต้อยู่
ใช่ครับ
อ่าอ่าเคยเป็นแชมป์ภาคใต้ชมรมอะไรบ้างไหมหรือว่า
ไม่ได้เลย
ก็เป็นแชมป์สันติสุขชายแดนใต้สองเส้นแล้วก็แชมป์เอ่อห้าห้าจังหวัด
สันติสุขนี่กี่โลอะครับ
สี่สิบห้าโลแล้วก็ร้อยไอร้อยสิบสองครับ
อืม
อืมเอ่อเมื่อกี้ว่าถามอะไรนะ
กี่ร้อยไฟต์แล้วภาคใต้เป็นเป็นเป็น
อ่าสถิติ
กระดูกมวย เอาจริง ๆ เลยนะ
หกสิบอ่ะ
หกหกสิบกว่า
หกสิบกว่า
ไม่ถึงร้อยนะ
ไม่ถึงร้อย
เยอะไหม
ก็ถือว่าเยอะระดับหนึ่ง
อืมอายุเท่าไหร่อะ
ระดับ
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดจากจังหวัด
สงขลา
สงขลาเห็นบอกเรามีเราเป็นคนอีสานนี่
ใช่ครับ
เป็นคนที่ไหนฮะ
คนหนองบัว
หนองบัวลำพูแต่พ่อแม่ไปทำงานที่ใต้
ใช่ครับ
ก็เลยไปตามพ่อแม่
พ่อคนจังหวัดอะไรครับ
หนองบัว
พ่อหนองบัวแม่
แม่
แม่สุรินทร์
แม่สุรินทร์
อืมนี่อีสานร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าแล้วเราเกิดที่ไหนครับ
เกิดกรุงเทพครับ
เกิดกรุงเทพ
อ่า
แล้วไปอยู่ที่สงขลากี่ปีครับ
ได้
สิบสามสิบสี่ปีแล้ว
สิบสามสิบสี่ปี
แสดงว่าต้องพูดภาษาอีสานได้พูดภาษาใต้ได้
ได้นิดนึงครับ
อ๋อได้นิดหนึ่ง
อืม
อ่าอ่าอ่าอ่ะเดี๋ยวถามพี่เชษต่อครับ
ครับ
ไม่ใช่สายเลือดใต้แท้ๆนี่พี่แล้วไปได้ดาวรุ่งคนนี้มาจากไหนถึงได้เอามาเอ่อเข้าประกวดในมวยรอบปูนเสือ
พี่เชษฮะ เออที่มาที่มาที่มา
คือถ้าเกิดว่าในส่วนของการจัดมวยที่ภาคใต้นะครับของสนามมวยนานาชาติหาดใหญ่ ที่ผมลงไปจัดประจำอยู่แล้วนะครับ ทั้งรายการเล็กรายการใหญ่นะครับ เราจัดตรงจุดนี้เนี่ยก็โดยวัตถุประสงค์หลักเนี่ยก็คือก็เฟ้นหาช้างเผือกเฟ้นหาดาวรุ่งนะครับ ที่จะขึ้นมาต่อยกรุงเทพนะครับพวกนี้ครับดังนั้นผมก็พอ 112 ปอนด์ในส่วนของมวยปูนเสือเนี่ยอันดับแรกที่ผมตั้งไว้เลยนะครับก็ก็ขุนศึกนะ.